นะไปจดจ่อแต่การอยากจะไปเที่ยวอยากจะไปซ่องโสเภณีคนเนี้ย นะศีลครบนะ ไม่ได้ขาดเลย แต่จิตของท่านเนี่ย มันไปอยู่กับที่โสเภณีโสเภณีอยากไปเที่ยว นะ เกิดตายลงนรกไปเลย นะ มหาเวจีนรกไปเลยนี่นะศีลครบนะ เนี่ยเรื่องจิตเรื่องสำคัญนะ โสเภณีเหมือนกันขนาดอยู่ในซ่องนะ ข่าวโลกีนะ วันๆเนี่ยก็คิดแต่อะไรรู้ไหมคิดอยากแต่จะไปวัดคิดอยากแต่จะไปทำบุญสุนทานคิดอยู่แต่อย่างนี้จิตมันดีไง ตายไปโสเภณีขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปเลย พระลงนรกฉิบ งั้นเนี่ยมันอยู่ที่จิตของเรา นี่สำคัญนะ เคยสงสัยไหม วันนี้อาจารย์จะแถลงไขให้ฟังว่า เอ๊ะทำไมคนเนี้ยเขามีเงินเยอะ เมื่อก่อนก็ไม่เยอะเลย ทำไมคนคนนี้เกิดมาอยู่ดีแล้วมาได้ทรัพย์ได้ปัจจัยถูกหวยมั่งทำอะไรเจริญรุ่งเรือง เขาทำฐานมาดี เราต้องทำฐานก่อน สังเกตไหมมันจะมีคำว่าบารมีผู้รับกับบารมีผู้ให้ เราต้องมีบารมีผู้รับด้วยนะ การทำบารมีผู้รับเนี่ยก็หมายถึงฐานดวงของเราชะตาชีวิตเรา ถ้าเราไม่ทำอ่ะมันก็เหมือนภาชนะเล็กๆอ่ะ ถามหน่อยมันจะใส่ได้กี่เหรียญ นิดเดียว แต่ถ้าเราทำจนฐานดวงของเราเนี่ยใหญ่เหมือนกะละมังซักผ้าเหมือนโอ่งน้ำมันใส่ได้เยอะกว่าไหม เห็นไหมภาชนะเหมือนกันแต่ขนาดต่างกัน นะ เขาก็เลยมีเงินเนี่ยถูกหวยบ้างทำอะไรก็เจริญเงินทองไหลมาเทมานี่เรื่องสำคัญ แล้วคนจิตดีเนี่ยอาจารย์จะบอกให้ฟังนะบางทีอยู่เฉยๆเงินก็มาหานี่แปลก ลองดูได้เลย จิตมีอำนาจมากในการที่จะดึงสิ่งดีๆเข้ามา ถ้าเราไปพูดคำว่าไม่มีเงินเนี่ย จิตมันไปคิดใช่ไหมจิตมีสภาพจำนะไม่มีเงิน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 ก็ไม่มีอยู่งั้นนะ แต่ถ้าจิตเราคิดว่าฉันมีเงิน นะวันนี้ฉันต้องขายดีวันนี้ฉันต้องดีเนี่ย มันก็จะดีตามนั้น และการปฏิบัติของอาจารย์เนี่ยที่จะปฏิบัติเนี่ยง่ายที่สุดเลย อาจารย์ไม่เคยยุยงส่งเสริมให้ลูกศิษย์เนี่ยไปเข้าวัดหรือไปใส่ชุดขาวไปถือศีลแปดอะไรนะไม่ใช่แนว นะ มันทิ้งไม่ได้ไม่ต้องไปโต่งอะไรขนาดนั้น นะบางคนศีลข้อ3มากาเมยังไม่ได้เลยไปดัดจริตไปถือศีลพรหมจรรย์นะตลก ไม่ได้หรอกไปโผล่ได้ซ้ำเพราะอะไรเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเนี่ยศีลพัตตปรามาสนะ อยู่ในสังโยชน์นะเครื่องร้อยลัดนะกลับมาเกิดใหม่เป็นคนเป็นนรกเป็นสัตว์เหมือนเดิมนะ เอาเราเป็นฆราวาสเนี่ยฆราวาสคฤหัสถ์แปลผู้ครองเรือนเนี่ยเอาศีลห้าได้พอแล้วไม่ต้องไปอะไรหรอก นะเป็นพระโสดาบันได้เยอะแยะไป นะ งั้นเราเป็นพระโสดาบันได้นะฮะ บางคนบอกเนี่ยคำว่าพระโสดาบันมันห่างไกลมากไม่เคยได้ยิน เพราะคำว่าพระคนก็ไปคิดว่าต้องโกนหัว นะนุ่งผ้าเหลืองนี่พระไม่ใช่ พุทธเจ้ารับรองจากคุณธรรมนะ ฆราวาสเป็นพระโสดาบันเยอะแยะเป็นสพระสกิทาเยอะแยะ พระโสดาบันกับสกิทาเนี่ยอยู่ในสภาพพวกเราเนี่ยฮะอยากรวยได้อยากถูกหวยอยากมีเงินนอนกับแฟนก็ได้ครองคู่ก็ได้ปกติแต่ไม่ละเมิดศีล นะ เวรมณีเนี่ยเวลาเราท่องศีลแปลว่าเว้น เราเว้น แค่นั้น นะนี่สิ่งสำคัญเลย นะ ถ้าอยากเป็นพระโสดาบันเนี่ยนะพระโสดาบันไม่มีจนนะฮะ เพราะอะไรมันมีศีลห้า นะ สีเลนะโภคสัมปทาเนี่ยผู้มีศีลห้าพระก็พูดให้เราฟังอยู่แล้วเราก็สาธุนะคนมีศีลเนี่ยมันรวย นะ โภคทรัพย์ก็มานะงั้นไม่รวยอ่ะถามตัวเองก่อนศีลครบไหม นะ ต้องพยายามให้ครบไม่ได้ก็3 ข้อขั้นต่ำ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก นะ เรื่องศีล นะต้องมี งั้นอาจารย์แนะนำปฏิบัติในทางที่ง่ายมาก นะ เขาบอกว่าอยากรวยเนี่ยก็ให้มีศีลอยากสวยนี่ก็ให้มีศีล ผู้ชายก็สวยได้สมัยก่อนไม่มีคำว่าหล่อนะฮะมีแต่คำว่าสวยใช้ได้ทุกเพศ นะอยากเรียนปัญญาก็ให้มีศีล นะ นี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเราอย่าไปมองว่าศีลเป็นข้อบังคับนะฮะ เราไปแปลผิด นะฮะ แล้วก็ อย่าไปคิดว่าการที่จะถือศีลทันทีเนี่ยต้องไปหาพระ แล้วก็ต้องไป ไม่ยังพันเตวิสูงวิสูงเสมอ นะ พระท่านไม่ได้มีศีลมากองให้เราหรอก ที่เราไปท่องตามพระเนี่ยคือพระเขาให้เราศึกษา นะ มันเป็นกรณีศึกษา แต่ถ้าเรามีศีลแล้วไม่ต้องไปให้พระท่านให้ นะศีลให้กันไม่ได้ นะ ระลึกได้เว้นได้นั่นก็เรียกว่าศีลศีลห้าพอ นะ ไอ้คำว่าไปถือศีลในวัดเนี่ยแล้วไปล้างกรรมได้อะไม่มีจริงหรอก นะ ไปแยกข้าวพระกินเปล่าๆไปนั่งนินทาเปล่าๆบาปนรกกินหัวหนักกว่าเดิม นะเข้าใกล้วัดมากๆนี่ที่นรกเยอะนะยังเห็นกันอยู่เดี๋ยวนี้เต็มไปหมดเลย นะเพราะว่าอะไรวัดเนี่ยก็เป็นที่อยู่ของบรรพชิต นะภิกษุแปลว่าอะไรภิกษุแปลว่าบางคนว่าเป็นผู้ขอ นะแต่ในพระบาลีเนี่ยภิกษุแปลว่าผู้ที่เห็นภัยแห่งการเกิดหรือวัฏฏะภิกษุ สมณะอะไรก็คือผู้ที่สงบ นะเราเป็นคฤหัสถ์เนี่ยคือผู้ครองเรือนนะจำไว้ นะอย่าไปทำตัว เข้าไปในวัด กินข้าววัดนอนวัดบ่อยๆไม่ดีอ่ะ มันไม่ใช่เรื่อง เข้าแล้วต้องออก เนี่ย ไม่ใช่เข้าไปแล้วก็ไปแย่งข้าวพระกินข้าวชีกินนะผิดออกมาก็ไม่ดีแล้วก็โวยวาย นะ พุทธเจ้าบอกว่าอัตนาโจทยตยัง พยายามเพ่งโทษของตัวเองก่อน ผู้ปฏิบัติธรรมแท้จริงเนี่ยฮะโทษนะฮะเขาจะไม่เสือกเรื่องชาวบ้าน นะงั้นถามตัวเองก่อนทุกวันเนี่ยที่กูวุ่นวายเนี่ยกูเสือกเรื่องชาวบ้านแล้วเปล่าวะ นะผู้ปฏิบัติธรรมเขาจะสนใจแค่เรื่องตัวเองสนใจแค่ความรู้สึกตัวเองว่าเป็นยังไง แล้วมีอะไรเกิดขึ้นเขาจะทบทวนตัวเองก่อนอัตนาโจทยตยังเนี่ยพุทธเจ้าบอกเพ่งโทษของตัวเองบ่อยๆแต่อย่าไปเพ่งคนอื่น นะ จิตใจจะดีทุกอย่างจะดี นะ และสิ่งสำคัญเราเกิดมาเนี่ยท่องไว้เลยนะฮะตายทุกคน ไม่มีใครไม่ตาย นะปีที่ผ่านมาตายกันเป็นใบไม้ร่วงเลย งั้นนะเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยนะฮะอย่าลืมความตายนะฮะพวกเรา อย่าลืมความตายความตายไม่ใช่สิ่งอัปมงคล ความตายคือสิ่งที่พวกเราต้องเจอไม่ช้าก็เร็ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ ว่าชีวิตเราต้องตายเนี่ยระหว่างที่ไปทำเรื่องไร้สาระกับเรื่องที่มีสาระเราจะทำอะไรก่อน ทำที่มีสาระก่อนนะ ตายไม่จบนะฮะ มันจบแค่สังขารนะ เราเนี่ยจะมีสองอย่างอยู่ในตัวจำคำอาจารย์ไว้นะหนึ่งคือกายในสังขารเน่าๆเนี่ย มันร่วงโรยตามกาล พอมันตายปุ๊บใช่ไหมจิตเราเนี่ยหรือเขาเรียกคำพักเรียกว่าอธิสมานกาย มันจะออกไป และจิตดวงนี้มันก็จะเล่ร่อนไป นะหรือล่อนเล่ไปก็ได้ถ้าไม่มีที่ยึดหรือไปตามอำนาจกรรมก็ได้สามารถที่จะไปเกิดไปเป็นเทวดาก็ได้นะหรือไปลงอบายไปเลยก็ได้ นี่คือสิ่งสำคัญมาก นะ เป็นมนุษย์เนี่ยใครว่าไม่ทุกข์ ทุกข์นะ ลองพิจารณาดีๆไม่มีสุขแท้จริงหรอกไอ้ที่บอกความสุขนะมันคือเป็นความทุกข์ที่มันพอทนได้ เราก็เลยมองว่าเป็นความสุขเอาจริงๆถูกไหมมนุษย์ในสารพัดทุกข์เลย ทำมาหากินทุกข์ไหมฮะ เงินขาดทุกข์ไหมฮะ และไอ้ร่างกายเร็วๆเนี่ยทุกข์กับมันไหม ปนเปื้อมันถ้าเป็นแทบตายอ่ะ นะว่ามึงอย่าป่วยนะแม่งก็สึกป่วย ถูกป่ะ เอาครีมมาทาถ้าเป็นแทบตายอย่าแก่นะเป็นไง แก่ไหมแก่ รักษาหมอถ้าเป็นแทบตายมีเครื่องมือเยอะแยะมากมายมึงอย่าตายนะแม่งตาย นั่นร่างกายเลวๆเนี่ยอย่าไปคบกับมันอีกนะ ท่องไว้แบบนี้เลยร่างกายเลวนะฮะ ทรยศหักหลังเราโดยตลอดเวลาเลย นะปีที่แล้วเนี่ยก็เหมือนกันร่างกายอาจารย์นี่ทรยศอาจารย์มากแหมมันเลวไม่น่าคบพาอาจารย์ป่วยตั้งหลายเดือน ให้คิดอย่างนี้เราตายแน่ทุกคน คนที่คิดถึงความตายเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ประมาท นะอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ นะพุทธเจ้าสอนเราจะไม่ประมาทเลยในการลงชีวิต เราจะทำอะไร เราจะมอบแต่สิ่งดีๆนะให้กับคนรอบข้างเนี่ยทั้งหมดเลย เนี่ยสำคัญ นะ บางคนบอกอาจารย์เกลียดคนนั้นไม่ชอบคนนี้เลยอยากจะบอกให้ฟังอย่างหนึ่งนะ รวยกว่าเราก็ตายจนกว่าเราก็ตาย คนที่เกลียดเราเดี๋ยวแม่งก็ตายเราที่ถูกมันเกลียดเดี๋ยวก็ตายไม่มีใครไม่ตายเราจะมานั่งเกลียดกันทำไม อิจฉากันไปทำไม ตายทุกคน นะอาจารย์ก็ต้องตาย ไม่มีใครไม่ตาย แต่เราสร้างบุญไว้เพื่อให้เราไม่ตกต่ำและไม่ลำบากกว่านี้ นะ มันเวียนว่ายเนี่ยมันเยอะมาก อาจารย์เนี่ยพยายามจะสอนง่ายๆก่อน นะแค่ไม่ให้ลูกศิษย์อาจารย์ตกนรกเขาเรียกว่าหนีนรกรายการถวายพระหนีนรก นะไม่วนเวียนละเพราะถ้าไม่ตกนรกแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนก็ค่อยว่ากันไป นะสวรรค์ชั้นไหนก็ว่ากันไป นะชั้น7ไม่มีนะยอมรับนะเคยพูดไปแล้วสวรรค์ชั้น7เลอะเทอะมีแค่6ชั้น นะพรหมมี20นะฮะ นั้นเนี่ย เราต้องทำบุญสะสม นะสุโขปุญญสาอุจโยเนี่ยการสะสมบุญเนี่ยนำความสุขมาให้เราตรงนี้แน่นอน นะ นั้นทุกคนเนี่ยนะฮะ เวลามาดูดวงชะตากับอาจารย์แล้วโวยวายนู่นนี่นั่นนะถามตัวเองก่อน ว่าตัวเองเนี่ยมีความผิดอะไร อาจารย์หนูไม่ผิดหนูไม่ผิดคนนั้นทำหนูเนี่ยหนูเนี่ยไม่ได้โจทย์จันตัวเองเลย นะ มันไม่ดีแล้วก็ วันนี้ที่เรา บรรจุดวงของเราเนี่ย ใส่ใต้ฐานสมเด็จท่าน ต้องเข้าใจนะฮะอาจารย์ใส่กล่องอย่างดี และเดี๋ยว เราจะตั้งจิตอธิษฐานกัน แผ่นทองเนี่ยพอวางใต้ฐานพระปุ๊บเป็นอันสำเร็จในวันนี้ที่พรเราจะได้ ไม่ว่าแผ่นทองนี้หรือพระองค์นี้ในอนาคตการจะถูกแยกจากกัน ด้วยเหตุผลอันใดก็แล้วแต่ยกขึ้นมีคนเอาออกพรของเราจะไม่มีวันเสื่อมสลาย นะเพราะถือว่าเราทำสำเร็จในวันนี้แล้วงั้นทุกท่านไม่ต้องไปกังวลนะฮะ เอ๊ะแผ่นดวงฉันเนี่ยใครจะนู่นไปเรื่องแบบไม่มี สำเร็จที่เวลาอัญเชิญท่านแล้วข้อถือว่าเราได้พรนั้น ทันที นะแล้วไม่ว่าจะมีใครยกพระออกหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเอาท่านไปไหนก็แล้วแต่ก็ยังสำเร็จอยู่ทุกประการ นี่คือการอธิษฐานกันไว้ นะฮะ เอาไว้ในดวงเนี่ยกับพระพุทธเจ้าเนี่ยดีที่สุด เวลาไปฝากดวงเนี่ยนะฮะ อย่า ไปตามกระแส นะไม่มีอะไรมงคลเท่าพุทธเจ้าเราเชื่ออาจารย์ อาจารย์บูชามาหมดแล้ว หมาอย่างเดียวที่ไม่เคยไหว้ ในชีวิตที่ผ่านมาเขาว่าดีกูก็ทำนะ พึ่งบารมีพุทธเจ้าไว้มากๆถ้าเราเชื่อเราศรัทธาผ่านได้หมด นะไม่มีอะไรที่ผ่านไม่ได้ นั้นเนี่ยวันนี้เวลาเราตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยพยายามตั้งจิตว่าข้าพเจ้าเนี่ย เป็นลูกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ เหตุเพศภัยอันตรายต่างๆทั้งหลายเนี่ยจงอย่ามีแก่ข้าพเจ้า ขอความเจริญรุ่งเรืองสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลเนี่ยจงมีแก่ข้าพเจ้า เราจะได้มีพ่อคนเดียวกัน พ่อในทางธรรม ก็คือพ่อพระพุทธเจ้า นะ ทางเดียวกัน พ่อแม่ที่ไหนก็ต่างคนต่างมีกันก็ปล่อยไปแต่เรามีพ่อคนเดียวกัน นะ แต่เนี้ยก็ดี เห็นไหมฮะเวลาเรามาถวายพระเนี่ยคนมันไม่เคยน้อยลง มีแต่เพิ่มขึ้น นะของต่างๆเราก็จัดแบบประณีต นะ เราอย่าไปมองนะว่าถวายสังฆทานจิ๊กจิ๊กแจ๊กแจ๊กอย่างเงี้ยจะได้อะไรอย่าไปประมาทนะ ได้บุญมหาศาลนะถวายพระไตรจีวรนี่ก็ได้บุญมหาศาลนะ ถ้าเราน้อมนำดีๆเนี่ย นะ แต่ถ้าเราทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะก็ไม่ได้อะไร นะ อยู่ที่อานิสงส์เลยนะคือการคิดดี ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราทำด้วยความตั้งใจด้วยทรัพย์ปัจจัยของเราที่ได้มาโดยบริสุทธิ์ นะ เราลองตั้งจิตดูสิเอาง่ายๆทดลองเลยก็ได้พรหมเทพเทวาเนี่ยเยอะถ้าเป็นประธานเนี่ยเต็มอยู่แล้ว นะสมเด็จองค์ถวายสมเด็จองค์ปฐมเมื่อไหร่นะเทวดาทุกชั้นพรหมทุกชั้นลงมาหมดนะ อันตั้งจิตดิ ขอบุญของข้าพเจ้าเนี่ย นะจงสำเร็จในบัดนี้ นะทันทีที่ข้าพเจ้าทำบุญวันนี้บุญจงสำเร็จในบัดนี้ ให้ข้าพเจ้าได้รูปสมบัติ นะ ได้ทรัพย์สมบัติ ได้อริยสมบัติ นะ แล้วก็ได้นิพพานสมบัติ นะ ขอให้บุญของข้าพเจ้าเนี่ย ส่งผลให้ข้าพเจ้าเนี่ย ได้ในณบัดนี้ในชาตินี้เลย ขอแบบนี้ บางคนมีบุญเยอะมากนะแต่ยังลำบากอยู่ก็มี เพราะอะไรบุญมันไปสะสม ไปเป็นนางฟ้าหมด ขอเลยฮะว่าขอให้สนองในชาตินี้ตอนนี้เรามีความเดือดร้อนอยู่ อาจารย์เชื่อมั่นนะในที่นี้มีคนเดือดร้อนอยู่เยอะหลายอย่าง นะไม่มากก็น้อยขอท่านดู นะเราตั้งจิตดีๆดู นะ บุญตรงนี้จะได้ช่วย แล้วก็ตั้งจิตเอาไว้เลยว่าหากข้าพเจ้าเนี่ย มีสถานะความเป็นอยู่อะไรต่างๆที่มันดีขึ้นคล่องขึ้นข้าพเจ้า จะสร้าง พระพุทธรูป เนี่ยจะถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์ นะเหมือนอย่างวันนี้บ้าง นะ สมัยก่อนเนี่ย เขาก็ตั้งจิตตามกันอย่างนี้แหละ แล้วชาติใดชาติหนึ่งเขาก็ได้ตามกันมาบางคนก็ได้ชาตินั้นเลย นะ เนี่ยสำคัญมาก ฉันจะพูดอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ในสมัยก่อนเนี่ยการทำบุญที่จะให้ผลเลยเนี่ยก็คือต้องเป็นกับพระอรหันต์ แต่เดี๋ยวนี้เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าใครเป็นอรหันต์ใคร หันจริงหันปลอมมั่วหมดข่าวตอนนี้เละเทะมากเลย เครียดเหมือนกันนะ ในสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครได้ทำบุญกับพระอรหันต์เนี่ยให้ผลวันนั้นเลยนะ อันนี้เรื่องจริง นะ ในปุณณเศรษฐีเมื่อก่อนเนี่ย นะจนจะตายห่าไปเป็นทาสเขานะ เป็นทาส นะเป็นทาสในเรือนเศรษฐีคนหนึ่งนะท่านสุมนเศรษฐีนะ วันหนึ่งนายปุณณะเนี่ยนะเอาเล่าย่อๆเลย นะจน ไม่มีเงินไปทำบุญอะไรกับเขาไม่มีเงินไปเที่ยวอะไรกับเขาทำแต่งานไปไถนายืมควายยืมวัวท่านสีมาทำด้วย นะพระสารีบุตรเนี่ยท่านออกจากนิโรธสมาบัติพอดีท่านก็เพ่งพยานแล้วจะโปรดใครเอาเห็นแล้วในปุณณะ ท่านก็เดินผ่านเลย ในปุณณะไม่ได้มีอะไรถวายเลยฮะ มีแค่ไปเด็ดไม้มาแล้วก็ทำไม้สีฟันถวายพระศิวลีพระศิวลียื่นบาตรให้ในปุณณะก็เอาน้ำตักให้แค่นั้นแหละ จบ อีกคนนึงก็ ท่านก็เพ่งอีกอ้าวภรรยาในปุณณะนี่ นะ ท่านก็เดินผ่านไป เมียในปุณณะกำลังจะเอาข้าวไว้ให้ผัวกิน นะผัวเหนื่อยเห็นพระสารีบุตรมาถวายหมดเลย นะแต่ก็ไม่ได้จบแบบกล่องข้าน้อยข้าแม่นะฮะไม่ใช่ นายปุณณะเศรษฐีก็เข้าใจแล้วก็โมทนาบุญด้วย สองคนก็มีความสุขครับ นะในปุณณะเนี่ยก็ได้กินข้าวเพราะเมียทำมาให้ใหม่เลยช้าหน่อยคุณพี่ กินข้าวเสร็จปุ๊บก็นอนหนุนตักเมียพูดถึงเรื่องบุญหลับ ตื่นมาเนี่ย แผ่นดินตรงนั้นน่ะเป็นทองคำหมดเลย เนี่ยฉับพลันอันนี้ในอรรถกถานะ ก็ต้องไปบอกพระราชาเพราะสมัยก่อนคุณจะเป็นเศรษฐีเนี่ยคุณต้องให้พระราชาแต่งตั้งนะไม่ใช่จะมาเป็นกันเองง่ายๆนะ ทหารก็มาช่วยขนทอง ทหารแค่พูดว่าโอ้โหทองเนี่ยเป็นของพระราชาพูดแค่นั้นน่ะ ดินที่จับที่เป็นทองอยู่กลายเป็นดินเหมือนเดิม พระราชาเลยบอกว่าพูดแบบนี้ไม่ได้สมบัตินี้เป็นสมบัติทิพย์ของนายปุณณะต้องพูดว่าทองทั้งหมดเนี่ยเป็นของนายปุณณะ นายปุณณะเลยได้เป็นเศรษฐีทันทีกับเมีย นี่นะคนจนนะ งั้นเรื่องทานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะงั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจคำว่าทานก่อน ทานคือการให้สละสลัด ถ้าให้กับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็โอเคดีขึ้นตัดตอนเลยนะอาจารย์เคยพูดไปแล้ว นะ ถวายทานต่อพระอรหันต์เนี่ย100 ครั้งเนี่ยก็ไม่เท่ากับถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า1 ครั้งถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้า100 ครั้ง นะก็ไม่เท่ากับถวายทานกับพระพุทธองค์เนี่ย1 ครั้งถวายทานกับพระพุทธองค์เนี่ย1 ครั้งก็ไม่เท่ากับถวายสังฆทาน1 ครั้งเห็นว่าเนี่ยสังฆทาน นะฮะ เป็นสังฆทาน ถวายสังฆทาน100 ครั้งก็ไม่มีเท่ากับถวายวิหารทาน1 ครั้ง นี่เรามีถวายวิหารทานด้วย นะ งั้นคนที่ทำบุญกับอาจารย์ อย่าไป มองเงินในกระเป๋าอะแล้วคิดว่า ทำยากไม่ใช่20ก็ได้ นะสังฆทานบางทีก็ชุดละ100 200เราก็มีตังค์ทำไม่ได้ไงได้ นะหลวงพ่อฤาษีท่านยังบอกเลยได้ทำไมไม่ได้2 บาท 3 บาทใส่ซองไปเลยเขียนไว้เลยว่าถวายสังฆทานนั่นนะเป็นสังฆทานแล้วสงฆ์รับรู้ งั้นเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเขาทำแต่กูไม่มีกูลำบากเนี่ยอย่าลำบาก นะ บาท2 บาทอะไรเนี่ยเราทำได้หมดเลยเป็นเศรษฐีได้เหมือนกันเป็นเศรษฐีผู้มีบุญเหมือนกัน เศรษฐีไม่ได้แปลว่ารวยเคยพูดไปแล้ว เศรษฐีแปลว่าผู้ให้ นะผู้ใจดี นะงั้นเนี่ยถ้าเราใจดีเนี่ยเราก็เป็นเศรษฐีแล้ว นะเศรษฐีรวยอ่ะนะแต่ไม่ใจดีเศรษฐีก็มารอนะรวยได้ไม่นานหรอก นะอันนี้พูดได้เลยเดี๋ยวก็หมด นะ แล้วเวลาเราทำบุญทำทานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราสามารถแผ่บุญได้ไหมได้ เช่นผัวป่วยเมียป่วยลูกป่วย นะลูกไม่ดีลูกดื้อผัวดื้อเมียดื้ออะไรอย่างเงี้ย นะถ้าเรายังชักจูงเข้ามาไม่ได้อธิษฐานเลย ขอให้บุญตรงเนี้ยนะให้ลูกฉันสามีฉันภรรยาของฉัน ได้รับบุญตรงนี้ด้วย นะอย่าไปขอให้เขารวยอย่างเดียวนะฮะ ต้องขอให้เขามีคุณธรรม นะ ขอให้เขาเนี่ยมีศีลมีคุณธรรมแล้วทุกอย่างก็จะดีหมดเลยคนมีศีลมีธรรมทุกอย่างดีหมด นะ นิมิตังสาธรูปานังกตัญญูกตเวทิตา นะผู้ที่มีความกตัญญูต่อบิดามารดาก็ดีหรือผู้มีพระคุณก็ดีเนี่ยจะอยู่ก็ดีหรือจะตายไปแล้วก็ดีเนี่ยนะฮะอาจารย์จะบอกเลยนะถือว่าเป็นมงคลมากอันนี้ คำพูดของพระพุทธเจ้าเลยนะ อันนี้สำคัญมาก นะ อุทตาวินตเตทนังอันนี้คติประจำตัวอาจารย์เลยผู้ขยันย่อมหาทรัพย์ได้ ขี้เกียจก็ไปนอน นั่นเนี่ยถ้าเราขยันเราย่อมหาทรัพย์ได้ นะแล้วทุกข์ที่สุดก็คืออะไรมันอินาทานังทุกขังโลเกเนี่ยคนเป็นหนี้เนี่ยทุกข์ในโลก ไหนมีใครไม่มีหนี้บ้างไหมในเนี้ย นะ ไม่มีใครยกมือเลยนั่นแสดงว่ามีหนี้เหมือนกัน นะ ไหนมีใครมีหนี้อยู่บ้างอาจารย์ยกก่อนเพื่อนเลย นะหนี้บ้านก็มีหนี้หาอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหมหนี้นี่มันเป็นทุกข์นะ นะไม่ใช่ไม่ทุกข์นะ งั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามปลดหนี้ปลดสินเหมือนกัน นะ อาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งนะมาโดยตลอดเวลาว่าบุญมันรักษาพวกเราได้ ทุกภัยประการใดมันก็ดีขึ้น นะหลายอย่าง แต่ถ้าบางคนที่ได้รับคำแนะนำจากอาจารย์เนี่ยลึกๆเนี่ยนั่นแสดงว่าเขาใกล้จะดีขึ้นมาก นะ ยกตัวอย่างก็มีเยอะแยะมากมาย นะ ใช่ไหมแอน นะ ที่เราคุยกันล่าสุดนะ นะเขามีชื่อนะที่หลังต้องเรียกว่าทิพเกสร นะเขามีชื่อมาก่อนนะทิพเกสร นะไอเฮียนี่ไอเฮียชัดนี่ต้อง ท่านเป็นคุณหลวงหาวัดนะเพราะท่านเป็นคนหาวัดให้ นะนี่คุณหลวงหาวัดนะหาวัดจริงๆนะคุณหลวงหาวัดเป็นกษัตริย์สมัยอยุธยาเพราะว่าท่านเข้าหาแต่วัดไงเนี่ยก็คุณหลวงหาวัดเหมือนกัน นะเมื่อก่อนเฮียอาจจะไม่ได้หาวัดนะหาอย่างอื่นก็ได้แต่ตอนนี้เฮียมาหาวัดแล้วก็เลยต้องเรียกว่าคุณหลวงหาวัดวัดทุกวัดเฮียส่วนมากจะเป็นคนหาให้เรานะฮะนี่คุณหลวงหาวัดนะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ละคนจะมีหน้าที่บุญอะไรเนี่ยต่างๆกัน ใช่ไหมใครเก่งเรื่องนี้ก็ทำเรื่องนั้นใครเก่งเรื่องนั้นก็ทำเรื่องนี้เนี่ยแล้วเราก็มองว่าทุกคนเนี่ยเราลงเรือลำเดียวกันเนี่ยอย่าตีกันนะ มีจุดมุ่งหมายเหมือนกันอันหนึ่งอยากรวยจะไม่ปฏิเสธ นะสองอยากมีครอบครัวที่สงบสุขเราไม่ปฏิเสธ นะมันอยากได้ทั้งนั้นแหละทุกคนนะมันไม่ผิดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่พิธีการในการที่จะ ถวาย นะฮะ ให้เจ้าภาพจุดธูปเทียนครับ เจ้าภาพในวันนี้นะฮะคือคุณพัฒนะฮะเลิกอรุณและคุณพัฒรีแย้มสำเนียง พร้อมทางครอบครัวนะฮะและบริวารนะ องค์นี้องค์ที่40แล้วนะครับ กล่าวคำบูชา พระรัตนตรัย นะฮะพร้อมๆกันนะครับ